ที่ดินจำนวนหนึ่งงาน สภาพของแปลงที่ดินนะครับ ทางเจ้าของเขาได้ถม ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ดินมีแนวเขตชัดเจนนะครับมีหลักหมุดหลักเขตทั้งสี่ด้าน ติดกับรั้วกำแพงของเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น คนกรุงเทพนะครับ มาซื้อเป็นบ้านพัก หลังที่สองนะครับ หรือจะเป็นบ้านพักต่างอากาศนะครับไว้มาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ วันหยุดยาวนะครับ นี่ก็จะเป็นภายในแปลงของที่ดินแปลงนี้นะครับมีหน้าที่หนึ่งงานหรือหนึ่งร้อยตารางวานะครับ ก็ติดกับรั้วกำแพงของเพื่อนบ้านหลังนี้เลย มีเพื่อนบ้านอยู่หลายหลังนะครับตัวที่ดินเนี่ยอยู่ที่ตำบลท่ามะปางอำเภอแก่งคอยนะครับจังหวัดสระบุรี ท่ามะปางเนี่ยครับก็จะวิ่งได้สองทางนะครับจะวิ่งถนนสามตองสอง สามตองสองก็คือบ้านนาแก่งคอยนะครับ ไว้ลัดตอนตอนช่วงเทศกาลนะครับที่ดินแปลงเนี่ยไม่ไกลจากทางขึ้นลงทางทางทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์นะครับสายบางปะอินโคราชสายใหม่ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะครับ จากกรุงเทพนะครับเดินทางมาถึงที่ดินแปลงเนี่ยก็จะประมาณสักร้อยร้อยกว่าโลร้อยนิดๆนะครับ ที่ดินเนี่ยก็คือถ้ามาจากทางเส้นรังสิตนครนายกนะครับก็จะผ่าน อำเภอบ้านนานะครับเข้าถนนสามตองสองหรือบ้านนาแก่งคอยนะครับแล้วก็จะผ่านตำบลชะอมที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากตำบลชะอมประมาณสิบกิโลนะครับหรือจะมาเส้นพหลโยธินเข้ามิตรภาพนะครับแล้วก็วิ่งเส้นเข้าสามตองสองนะครับก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับถมแล้วนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีสัญญาณเน็ตน้ำไฟพร้อมนะครับเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกรุงเทพที่มาสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับบ้านหลังที่สองนะครับเอ่อเพราะว่าหลายๆคนก็กลัวนะครับเนี่ย ตั้งแต่เรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรเงี้ยก็เลยหาซื้อบ้านเป็นบ้านพักหลังที่สอง สำรองนะครับแล้วก็มาปลูกไว้นะครับซื้อที่นะครับซื้อที่แล้วก็มาปลูกเป็นบ้านพักนะครับหลังเล็กหลังใหญ่ก็ตามสะดวกของแต่ละคนนะครับ ตำบลท่ามะปางนะครับอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ที่ดินไม่เปลี่ยวนะครับอยู่ในชุมชนนะครับ จากทางเข้าถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณร้อยเมตรนะครับถมไว้แล้วเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงมีเพื่อนบ้านน้ำไฟพร้อมนะครับสัญญาณเน็ตก็มีนะครับก็จะเห็นวิวภูเขาไกลๆนะครับก็จะ ทางเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นวิวของเขาใหญ่เพราะฝั่งตรงข้ามของถนนสามตองสองเนี่ยมันก็จะเป็นวิวของเทือกเขาใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ชะอมนะครับบ้านนานครนายกหรือจะเป็นฝั่งมวกทางทางมวกเหล็กทางสระบุรีนะครับสนใจนัดดูที่ดินนะครับหนึ่งร้อยตารางวา หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สาม K Interest ครับสวัสดีครับ